นั่งอุดแผลรอยตะปู ใช้ขี้เลื่อยแล้วก็ กาวร้อน ให้มันแห้ง แห้งก็ขัด หลังจากขัดเราก็จะไม่ได้ใช้กาวร้อนแล้ว ใช้เป็น กาวโป๊ โป๊เป็นการโป๊ ขี้โป๊ครับผม ตอนนี้จะอุดเป็น กาวร้อนให้มันแห้งไว ให้ไม้มันอยู่ตัว รอยร้าวรอยฉีก ขัดเสร็จแล้วก็จะเป็นการโป๊ โป๊ขี้เลื่อยโป๊ครับผม ที่กาวโป๊โป๊ที่เราผสมเป็นดินสอพอง เรียกดินโป๊ ไม้เก่ามันก็จะมีสภาพเก่าเป็น แผลเป็นรอยร้าวรอยตะปูเยอะหน่อย เมื่อที่โป๊เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงอย่างนี้ครับผม เรียงเอาไว้ให้มันแห้ง เรียงผึ่งเอาไว้ไม่ให้กาวไม่ให้เนื้อไม้มันติดกัน แต่มันก็แห้งแล้วแหละขัดได้แต่ว่า จำนวนมันเยอะเราก็จะโป๊ตั้งตั้งหยอดกาวหยอดแผลแล้วก็ตั้งเอาไว้ก่อน เพื่อให้กาวที่เราหยอด แผลตะปูอะไรพวกนี้ มันแห้งสนิท ขั้นตอนต่อไปก็จะขัด หลังจากขัดแล้วทีนี้เราก็จะเป็น โป๊ดินโป๊เอาก่อนประกอบครับผม เป็นลายฟักทรงโมเดิร์น ทรงโมเดิร์น แผลตะปูแบบนี้ เล็กๆแล้วก็ตรง ธรรมชาติของไม้มันจะ มีรอยร้าวรอยฉีกแล้วก็จะอัดกาว กาวหมดแล้ว โอเคครับผม